ครับเพจติวกฎหมายกับพี่หมอนะครับวันนี้ในวิอาญาหนึ่งนะฮะมารุยเนื้อหากันต่อว่าเอ้ยตามมาตราสิบเก้าอนุสามหรืออนุอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเนาะใครเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบนะครับเนาะอย่างที่บอกไปครับมาตราสิบเก้าจะพูดถึงในกรณีมีความผิดอาญาเกิดขึ้นเนี่ยเกี่ยวพันหลายท้องที่แล้วเขตอำนาจสอบสวนอยู่ตรงไหนก็ได้พูดให้ฟังไปหมดแล้วว่าเฮ้ยกรณีตรงนี้เนี่ยท้องที่ไหนที่มีความเกี่ยวข้องก็มีอำนาจในการสอบสวนทั้งนั้นแต่คนที่จะเป็นผู้รับผิดชอบเนี่ยนะฮะจะมีอะไรฮะจะมีอยู่แค่คนคนเดียวเท่านั้นขึ้นอยู่กับว่าเฮ้ยจับผู้ต้องหาได้หรือยังถ้าจับผู้ต้องหาได้ก่อนท้องที่ที่จับได้นั่นแหละจะเป็นผู้รับผิดชอบแต่ถ้ายังจับไม่ได้ท้องที่ที่มีการพบการกระทำความผิดก่อนนั่นแหละก็คือท้องที่ที่ได้รับการแจ้งความร้องทุกข์ก่อนนั่นแหละที่จะเป็นผู้รับผิดชอบนะครับเนาะโดยสรุปแล้วนะครับถ้ามีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวพันหลายพื้นที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอนุหนึ่งถึงอนุหกอะไรก็แล้วแต่นะครับจะเกิดผลลัพธ์อยู่สองเรื่องเรื่องแรกครับพนักงานสอบสวนในท้องที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะฮะมีอำนาจในการสอบสวนทุกคนเลยนะครับท้องที่ไหนอยากสอบสวนเชิญมาสอบสวนได้เลยจ้ะแต่ในวงเล็บต้องเกี่ยวข้องนะอย่างเช่นตัวอย่างบอกว่าเกิดขึ้นในแม่กำปองเนี่ยในระหว่างเขตลำปางและเขตเชียงใหม่เนี่ยนะฮะเออสภ.อุทัยธานีบอกขอสอบได้ไหมไม่เกี่ยวแกไม่เกี่ยวเป็นใคร <laughs> ไม่ได้นะจ๊ะเออก็ต้องเป็นท้องที่ที่มีความเกี่ยวข้องนะจ๊ะ อ่ะแล้วถามว่าพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบเนี่ยฮะซึ่งจะทำสำนวนทำความเห็นสั่งฟ้องส่งอัยการเนี่ยนะครับรวบรวมหลักฐานอะไรด้วยเนี่ยซึ่งจะมีได้เพียงคนเดียวเนี่ยนะครับใครจะเป็นผู้รับพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบผู้ซึ่งโชคดีคนนั้นเนี่ยนะฮะก็ต้องตอบว่าถ้ากรณีที่จับตัวผู้ต้องหาได้ก่อนที่จะมีการแจ้งความร้องทุกข์เนี่ยก็เอาท้องที่ที่จับได้ก่อนนั่นแหละนะครับเป็นผู้รับผิดชอบแต่ถ้ายังจับตัวผู้ต้องหาไม่ได้แต่พนักงานสอบสวนเนี่ยได้รับการแจ้งความร้องทุกข์แล้วก็คือพูดง่ายๆพบการกระทำความผิดก่อนซะแล้วเนี่ยนะครับเนาะท้องที่ที่พบการกระทำความผิดก่อนนั่นแหละที่เป็นผู้รับผิดชอบ นะครับนะอ่ะมาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับเนาะ อ่ะแบ่งกันให้ชัดๆกันว่าเฮ้ยกรณีที่จับตัวผู้ต้องหาได้แล้วเนี่ยนะฮะท้องที่ที่จับได้เนี่ยนะครับจะเป็นผู้รับผิดชอบเนาะ อย่างที่บอกครับขยายความก็คือถ้าจับตัวผู้ต้องหาได้ก่อนที่จะมีการแจ้งความร้องทุกข์หรือแจ้งความกล่าวโทษเนี่ยนะครับนะไอ้ท้องที่ที่มีการจับได้นั่นแหละนะครับนะจะเป็นผู้รับผิดชอบแต่ตำรวจท้องที่ไหนที่เป็นผู้มาจับไม่มีความสำคัญนะอย่างเช่นอะไรจ๊ะอย่างเช่นปรากฏว่าตัวอย่างที่บอกไปฮะอาจจะเรียกได้ว่า เอ่อมีสายอ่ามีสายว่าในชั่วเนี่ยนะแหมน่าจะครอบครองยสตไว้เพื่อการจำหน่ายนะครับนะสภ.เชียงใหม่เนี่ยติดตามมานานแล้วนะว่าไอ้ชั่วเนี่ยมันมันน่าจะมีแน่ๆแต่ยังไม่มีหลักฐานชัดๆสักทีนึงเนี่ยนะสภ.เชียงใหม่ก็ให้สปายเนี่ยตามมานานแล้ว ปรากฏว่า สปายแจ้งมาว่าเดี๋ยวในชั่วเนี่ยจะไปปล่อยน้ำแข็งที่ลำพูนเนี่ยนะ ก็เลยทำไงดีประสานลำพูนไม่ทันซะแล้วถ้าเกิดปล่อยลำพูนโอ้กว่าลำพูนจะมาจับเนี่ยสงสัยจะจับไม่ทันเนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่าไม่ไหวละเอ้าสภ.เชียงใหม่ไปจับก่อนพอไปจับเสร็จเรียบร้อยปั๊บเป็นไงฮะก็จับไปแต่ถามว่าคนโดนจับที่ไหนโดนจับในท้องที่สภ.ลำพูนแต่ว่าคนที่ไปจับชุดไหนชุดเชียงใหม่ใช่ไหมจ๊ะแล้วถามว่าไอ้กรณีอย่างนี้เนี่ยนะครับนะจะต้องถือว่าเอ้ย เอายังไงดีครับพี่หมอครับเออเอายังไงดีเนี่ยนะฮะว่า จับได้ที่ไหนแล้วใครเป็นคนจับได้เนี่ยก็ต้องตอบว่าเอาท้องที่ที่จับได้เป็นหลักนะครับนะเออส่วนสเออตำรวจสภ.ไหนจะเป็นคนจับไม่ว่ากันนะจ๊ะอ่ะโอเคไหมอ่านี่ก็อาจจะออกข้อสอบได้นะครับ แต่ถ้ายังจับตัวผู้ต้องหาไม่ได้แต่พนักงานสอบสวนพบซะก่อนแล้วเช่นเออในชั่วอาจจะไปลักทรัพย์มาซะก่อนแล้วเนี่ยยังจับตัวในชั่วไม่ได้เนี่ยแต่ผู้เสียหายเนี่ยเขาไปแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีไว้เรียบร้อยแล้วที่สภ.เชียงใหม่เนี่ยนะฮะท้องที่ที่พบการกระทำความผิดก่อนก็คือสภ.เชียงใหม่ที่ผู้เสียหายนั้นเขามาแจ้งความร้องทุกข์เนี่ยก็จะเป็นผู้อะไรฮะเป็นผู้รับผิดชอบก็คือพูดง่ายๆจะเป็นกรณีมีการแจ้งความร้องทุกข์หรือแจ้งความกล่าวโทษก่อนที่จะมีการจับกุมผู้ต้องหานะครับเนาะซึ่งการแจ้งความตรงนี้ต้องเป็นการแจ้งความร้องทุกข์แล้วหรือว่าเป็นการแจ้งความกล่าวโทษนะถ้าเป็นการแจ้งความเพื่อเป็นหลักฐานเฉยๆหรือว่าเป็นการโทรหนึ่งเก้าหนึ่งมาร้องขอให้ช่วยเนี่ยแบบนี้มันอาจจะไม่ได้เข้าเกณฑ์นะจ๊ะโอเคไหมเพราะฉะนั้นก็ดูซิว่าใครจะเป็นคนที่จะเป็นผู้รับผิดชอบก็ดูว่าเอ้ยจับได้ก่อนหรือมีการมาแจ้งความก่อนถ้าจับได้ก่อนท้องที่ที่จับได้นั่นแหละพนักงานสอบสวนคนนั้นแหละเป็นผู้รับผิดชอบแต่ถ้าเกิดว่ามีการแจ้งความร้องทุกข์ก่อนท้องที่ที่ได้รับการแจ้งความร้องทุกข์จากผู้เสียหายนั่นแหละที่จะเป็นผู้รับผิดชอบนะครับนะอ้าวอย่างเช่น ในเลวฮะโอ้โหเรียกได้ว่าในเลวเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะเออเป็นดาวตอตอแล้วครับนะ โอ้เรียกได้ว่าเป็นดาวตอตอสายเลยฮะเป็นสาย A แล้วเป็นทรง A แล้วโอ้มีงานหลอกชักชวนนางสวยผู้ติดตามเนี่ยนะบอกว่า เออช่วงนี้อะไรนะหัวใจก็ยังว่างคนข้างๆก็ไม่มีอยากได้ทรง A ไว้ครอบครองกรุณา ดี เอ็ม อะไรเงี้ยเออ นางสวยด้วยความที่เป็น เอฟ ซี ชอบอยู่แล้วทรง A อย่างนี้เนี่ยนะก็เลยโอ้ ดี เอ็ม ไปฮะ ในเลวก็จะบอกว่าอะไรฮะโอ้คุยกันทางโทรศัพท์คุยกันทางแชทไม่สะดวก อยากสะดวกให้มาเจออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะซึ่งพี่หมอบอกก่อนพี่หมอไม่เคยทำเลยนะเออบางคนบอกว่าเป็นพี่หมอเชี่ยวชาญดูชำนาญและช่ำชองและเกินเลยนะเคยทำหรือเปล่าไม่เคยนะเออนะตัวเนี่ยอันนี้พูดถึงในเลวนะไปไปฟังเขามาว่าส่วนใหญ่เขาทำกันอย่างนี้นะนะก็เลยแบบเออต้องพูดซะหน่อยอย่างเงี้ยนะในเลวก็เลยมีการชักชวนนะนางสวยผู้ติดตามนะไปค้างที่เขตบางซื่อซึ่งนางสวยเนี่ย นะฮะเรียกได้ว่ายังเป็นผู้เยาว์อยู่นะอายุสิบหกเนี่ยนะเล่น TikTok เล่นตอตอก็เกิดอาการว่าโอ้ยชอบนะเป็น เอฟ ซี อย่างเงี้ย ก็เลยเป็นไงฮะโดนในเลวชักชวนพรากผู้เยาว์ในขณะที่เออเป็นไงฮะเรียกได้ว่าชักชวนกันที่เขตบางซื่อเนี่ยนะฮะแล้วก็มีการพอไปเจอกันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็เออพาไปทำการนะฮะเออที่เขตบางขุนเทียนเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นความผิดต่อเนื่องในเรื่องของการขอขอเอ้ยในเรื่องของการพรากผู้เยาว์แล้วก็พาไปเกรฟเนี่ยนะครับนะไอ้แบบนี้เนี่ยพนักงานมันเป็นนะฮะมันเป็นความผิดต่อเนื่องตามมาตราสิบเก้าอนุสามเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยพอมันเป็นความผิดต่อเนื่องเนี่ยถามว่าใครเป็นผู้มีอำนาจในการสอบสวนก็พนักงานสอบสวนที่ในเขตที่เกี่ยวข้องก็คือเกี่ยวข้องทั้งเขตบางซื่อในเรื่องของความผิดฐานพรากผู้เยาว์แล้วก็ผิดในเกี่ยวข้องกับในเขตบางขุนเทียนในความผิดฐานขอขอกทชรเนี่ยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนทั้งเขตบางซื่อแล้วก็บางขุนเทียนเนี่ยย่อมเป็นผู้มีอำนาจในการสอบสวนตรงนี้นะครับนะแต่ถามว่าใครจะเป็นผู้รับผิดชอบในคดีนี้ล่ะก็ต้องดูว่า ถ้าเป็นกรณีที่ยังไม่ได้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษนะฮะเรียกได้ว่าผู้เสียหายอาจจะยังอายอยู่ยังไม่กล้าบอกคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ก็ยังไม่รู้ว่ามีการพรากผู้เยาว์ไปเพื่อการทำการอย่างนี้เนี่ยนะฮะโดยอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังอย่างนี้เนี่ยนะครับนะโอ้โหเป็นไงฮะปรากฏว่าในเลวเนี่ยก็ทำตัวลับๆล่อๆแล้วฮะอาจจะมีเรียกได้ว่าเอ่ออะไรนะคนที่เขามาให้ข้อมูลเงี้ยนะฮะทำให้ในเลวเนี่ยถูกจับซะก่อนเนี่ยนะฮะเออถูกจับซะก่อนเนี่ยนะฮะไอ้แบบนี้เนี่ยก็ต้องดูว่าใครเป็นจะถูกจับกุมที่ไหนเกิดมีการจับกุมในเลวได้ที่เขตบางซื่อเนี่ยนะฮะอ่าถ้าอย่างนี้พนักงานเขตบางซื่อที่เป็นเขตที่จับกุมผู้ต้องหาได้ก่อนเนี่ยนะครับเนาะก็จะเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบแต่ปรากฏว่าถ้ามีการจับกุมในเลวได้ในเขตบางขุนเทียนเนี่ยนะครับพนักงานเขตบางขุนเทียนที่จับได้ก็จะเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบเพราะกรณีนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งความร้องทุกข์จากพนักงานเออจากผู้เสียหายนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาท้องที่ที่จับได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท้องที่ไหนจับได้นะครับเป็นก็ให้คนนั้นนั่นแหละเป็นผู้รับผิดชอบ แต่ปรากฏว่าเกิดมีการแจ้งความร้องทุกข์ฮะโอ้โห นางสวยจะทนไม่ไหวไปฟ้องคุณแม่คุณแม่โอ้โหเลวมันเลวอย่างนี้วะต้องเอามันเข้าสังเตอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยไปแจ้งความร้องทุกข์ฮะถ้าเกิดว่าแม่นางสวยแล้วก็นางสวยเนี่ยไปแจ้งความร้องทุกข์ในเขตบางซื่อนะฮะไอ้ตรงนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนในเขตบางซื่อที่เป็นผู้พบการกระทำความผิดก่อนเนี่ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังจับไม่ได้นะเป็นกรณีร้องทุกข์ก่อนเนี่ยก็จะเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบแต่ถ้าเกิดว่าตัวใครฮะตัวนางสวยและแม่เนี่ยไปแจ้งความร้องทุกข์เนี่ยที่เขตบางขุนเทียนเนี่ยนะครับเนาะเขตบางขุนเทียนที่พบการกระทำความผิดก่อนก็จะเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบนั่นเองนะจ๊ะโอเคไหมจ๊ะโอเคไหมไม่งงนะพี่หมอไปทีละ step ทีละ step เนาะเพราะฉะนั้นจะดูว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบให้ถามตัวเองคำถามแรกก่อนว่าจับได้หรือยัง นะถ้ายังจับไม่ได้มีการแจ้งความร้องทุกข์แล้วหรือยังนะครับถ้าจับได้ก่อนที่จะมีการแจ้งความร้องทุกข์ท้องที่ไหนจับได้คนนั้นได้รับผิดชอบถ้ายังไม่ได้มีการยังจับไม่ได้แต่มีการแจ้งความร้องทุกข์ซะก่อนท้องที่ที่พบการกระทำความผิดก่อนก็คือท้องที่ที่ได้รับการแจ้งความร้องทุกข์นั่นแหละเป็นผู้รับผิดชอบนะครับเนาะ เอาอีกสักตัวอย่างหนึ่งเมื่อกี้จะเป็นก็ตัวอย่างที่ง่ายนิดหนึ่งก็คือกรณีความผิดที่เรียกได้ว่าผู้ต้องหาคนเดียวกันนะครับเนาะแต่ข้อสอบเวลาเขาออกเนี่ยบางทีเขาออกผู้ต้องหาหลายคนนะครับเนาะเขาบอกว่าในดำฮะลักทรัพย์ขาวที่เขตบางซื่อและนำทรัพย์เนี่ยไปปล่อยนะฮะให้กับตัวในชั่วซึ่งในชั่วก็จะผิดฐานรับของโจรเนี่ยที่เขตบางขุนเทียนก็เป็นความผิดต่อเนื่องตามมาตราสิบเก้าอนุสามเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนในเขตที่มีความเกี่ยวข้องกับความผิดทั้งสองความผิดเนี่ยนะฮะก็ทั้งเขตบางซื่อแล้วก็บางขุนเทียนเนี่ยก็จะเป็นพนักงานสอบสวนที่มีอำนาจในการสอบสวนทั้งสิ้นนะครับเนาะแต่ถามว่าใครจะเป็นคนที่จะเป็นผู้รับผิดชอบเนี่ยก็ต้องดูว่าเฮ้ยจับได้ก่อนหรือแจ้งความร้องทุกข์ก่อนถ้าจับได้ก่อนเนี่ยนะครับเนาะปรากฏว่าจับตัวในดำหรือในชั่วก็แล้วแต่ในดำก็คือคนลักทรัพย์ในชั่วก็คือคนรับของโจรเนี่ยได้ในเขตบางซื่อเนี่ยนะครับพนักงานเขตบางซื่อที่จับได้ก็จะเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบแต่ปรากฏว่าถ้าเกิดจับในดำและในชั่วได้ก่อนในเขตบางขุนเทียนเนี่ยนะครับเนาะพนักงานสอบสวนในเขตบางขุนเทียนที่จับได้ก็จะเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้มีการแจ้งความร้องทุกข์นะครับเนาะเอ้ยขออภัยถ้ายังจับไม่ได้แต่มีการแจ้งความร้องทุกข์ก่อนเนี่ยนะครับเนาะตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าในดำผู้เสียหายเนี่ยจะไปร้องทุกข์ในเขตบางซื่อหรือเขตบางขุนเทียนถ้าร้องทุกข์ในเขตบางซื่อพนักงานสอบสวนในเขตบางซื่อซึ่งเป็นเขตที่พบการกระทำความผิดก่อนก็จะเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบแต่ถ้าเกิดว่ามีการแจ้งความร้องทุกข์ที่เขตบางขุนเทียนพนักงานสอบสวนที่เขตบางขุนเทียนที่พบการกระทำความผิดก่อนก็จะเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบนั่นเองนะจ๊ะ เหนื่อย เอ้าก็จะมีอีกสองมาตราที่เกี่ยวข้องนะครับที่จะมีความเกี่ยวข้องกับมาตราสิบเก้าเนาะก็ จะเป็นกรณีพนักงานสอบสวนนะครับผู้รับผิดชอบในการชันสูตรพลิกศพนะซึ่งคนละอันกันนะเมื่อกี้ที่พูดมาทั้งหมดตามมาตราสิบเก้าเนี่ยจะเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบในกรณีไหนจ๊ะในกรณีที่ต้องรวบรวมหลักฐานทำสำนวนส่งความเห็นให้กับพนักงานอัยการน่ะอันนั้นจะเป็นตามมาตราสิบเก้าแต่มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นเขาใช้คำว่าพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบเหมือนกันแต่จะเป็นสอบเป็นผู้รับผิดชอบในการชันสูตรพลิกศพตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเนาะแล้วถามว่าใครจะเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบในการชันสูตรพลิกศพก็พูดง่ายๆจะเป็นพนักงานสอบสวนที่ศพนั้นเนี่ยตั้งอยู่ก็คือผู้เสียหายตายที่ไหนก็พนักงานสอบสวนที่อยู่ในเขตนั้นนั่นแหละเป็นผู้รับผิดชอบในการชันสูตรพลิกศพซึ่งเป็นคนละคนกับผู้รับผิดชอบในการทำสำนวนส่งอัยการนะจ๊ะอันนี้ต้องแยกกันให้ชัดตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบวรรคหนึ่งที่บอกไว้ว่าในกรณีที่จะมีการชันสูตรพลิกศพ ซึ่งไม่ได้มีทุกกรณีนะจะมีกรณีถูกฆ่าตายถูกสัตว์ฆ่าตายอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนาะ ให้พนักงานสอบสวนแห่งท้องที่ที่ศพนั้นตั้งอยู่กับแพทย์นิติเวชที่ได้รับวุฒิบัตรหรือหนังสืออนุมัติบัตรจากแพทยสภาทำการชันสูตรพลิกศพโดยเร็วเพราะนั้นคนที่รับผิดชอบในการชันสูตรพลิกศพนั้นคือพนักงานสอบสวนในท้องที่ที่ศพนั้นตั้งอยู่ก็คือพูดง่ายๆเป็นท้องที่ที่มีผู้เสียหายตายลงนะครับเนาะซึ่งจะเป็นอาจจะเป็นที่อาจจะเป็นคนคนเดียวกันหรือคนละคนกับอะไรจ๊ะกับคนที่ทำสำนวนส่งอัยการก็ได้เพราะอยู่กันคนละมาตรากันนะครับเนาะ อย่างที่บอกครับอาจจะเป็นคนละคนกับพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบในการทำสำนวนส่งความเห็นให้อัยการก็ได้นะครับอีกมาตราหนึ่งครับจะเป็นมาตรา ยี่สิบสี่ นะครับในเรื่องของเขตอำนาจศาลซึ่งบอกไว้ว่าเมื่อความผิดหลายเรื่องเกี่ยวพันกันในเหตุหนึ่งเหตุใดนะครับเป็นต้นว่าปรากฏว่าความผิดหลายฐานได้กระทำลงโดยคนผู้กระทำความผิดคนเดียวกันหรือผู้กระทำความผิดหลายคนเนี่ยมีความเกี่ยวพันกันในความผิดฐานหนึ่งหรือหลายฐานจะเป็นตัวการผู้สมรู้หรือรับของโจรก็ตามเนี่ยนะครับถ้าเป็นกรณีอย่างนี้เนี่ยจะฟ้องคดีทุกเรื่องหรือฟ้องผู้กระทำความผิดทั้งหมดเนี่ยต่อศาลซึ่งมีอำนาจในการชำระฐานความผิดที่มีอัตราโทษสูงกว่าก็ได้นะครับนะหมายความว่าไงครับในเรื่องของมาตรา ยี่สิบสี่ จะเป็นเรื่องของเขตอำนาจศาลในการฟ้องคดีกรณีความผิดที่มีความเกี่ยวพันกันซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับมาตรา สิบเก้า เห็นไหมมาตรา สิบเก้า เนี่ยจะเห็นว่ากรณีมาตรา สิบเก้า อนุสามเนี่ยมันจะมีอยู่เรื่องนึงก็คือในเรื่องของการลักทรัพย์และลักของโจรถูกไหมถ้าเป็นกรณีอย่างเนี้ย ลักทรัพย์แล้วก็รับของโจรเนี่ย ก็ถามว่าเอ้ยถ้าเป็นกรณีอย่างเนี้ยเรารู้ไหมว่าใครเป็นพนักงานสอบสวนที่มีอำนาจในการสอบสวนบอกเฮ้ยท้องที่ไหนที่มีการเอ่อเกี่ยวข้องอ่ะก็มีอำนาจในการสอบสวนทั้งนั้นแหละเช่นสมมุติว่าลักทรัพย์ที่เชียงใหม่ไปปล่อยของไปมีการรับของโจรที่ลำพูนเนี่ยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นแบบนี้ถามว่าคนที่มีความเอ่อจะเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบเอ่อขออภัยใครที่จะมีอำนาจในการสอบสวนบ้างก็ทั้งสภ.เชียงใหม่แล้วก็สภ.ลำพูนนั่นเองแต่ถามว่าสภ.ไหนจะเป็นผู้รับผิดชอบก็ถามตัวเองเหมือนเมื่อกี้ก็คือว่าเฮ้ยจับได้ก่อนหรือร้องทุกข์ก่อนถ้าจับได้ก่อนท้องที่ที่จับได้นั่นแหละเป็นผู้รับผิดชอบถ้าร้องทุกข์ก่อนท้องที่ที่มีการร้องทุกข์นั่นแหละเป็นผู้รับผิดชอบแต่ถามว่าพอเรื่องนี้ผู้รับผิดชอบก็คือพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบเนี่ยนะครับเนาะส่งเรื่องให้อัยการแล้วเนี่ยอัยการจะฟ้องคนทั้งสองคนเนี่ย ที่ศาลไหนดีศาลเชียงใหม่หรือศาลลำพูนเอาละสิมันต้องไปฟ้องแยกสองศาลไหมเนี่ยความผิดฐานลักทรัพย์ก็ไปฟ้องศาลเชียงใหม่เหรอความผิดฐานรับของโจรก็ไปฟ้องศาลลำพูนรอแหมอัยการเหนื่อยแย่เลยเนี่ยนะครับเนาะมาตรายี่สิบสี่เลยบอกไว้ว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นความผิดที่มีความเกี่ยวพันกันเนี่ยนะจะฟ้องคดีทุกเรื่องก็คือทั้งความผิดฐานลักทรัพย์และรับของโจรเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยหรือทั้งทั้งในเลวและในชั่วเนี่ยซึ่งเป็นคนลักทรัพย์แล้วก็เป็นคนรับของโจรเนี่ยนะฮะต่อศาลซึ่งมีอำนาจในการชำระคดีในฐานความผิดที่มีอัตราโทษสูงกว่าก็ได้ เช่นเกิดการลักทรัพย์นั้นเป็นการลักทรัพย์ในเวลากลางคืนเนี่ยซึ่งมีอัตราโทษเจ็ดปีเนี่ยนะครับเนาะในกรณีที่รับของโจรเนี่ยอัตราโทษห้าปีเนี่ยแบบเนี้ยยึดตรงไหนดีก็ยึดในเรื่องของการลักทรัพย์ ที่มีโทษลักทรัพย์ในเวลากลางคืนที่มีโทษเจ็ดปีสมมุติว่าอัยการฟ้องลักทรัพย์เนี่ย ที่มีอัตราโทษเท่าไหร่จ๊ะเจ็ดปีเนี่ยที่ศาลเชียงใหม่ถามว่าสามารถฟ้องในเรื่องของการรับของโจรเนี่ยที่ฐานศาลเชียงใหม่ได้ไหมคำตอบคือได้เพราะว่าอะไรจ๊ะมันเป็นความผิดหลายเรื่องเกี่ยวพันกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความสะดวกแล้วก็อำนวยความสะดวกให้การทำงานเนี่ยคล่องแคล่วมากขึ้นเนี่ยนะครับเนาะจะฟ้องคดีทุกเรื่องเนี่ยในศาลที่มีอำนาจในการชำระคดีในฐานความผิดที่มีอัตราโทษสูงกว่าก็ได้นะครับเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนข้อเท็จจริงบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ลักทรัพย์กลางคืนหรอกอาจจะลักทรัพย์กลางวันลักทรัพย์ธรรมดาเนี่ยจำคุกสามปีเนี่ยนะครับในกรณีรับของโจรจำคุกห้าปีเนี่ยนะครับเนาะแบบเนี้ย เกิดสมมุติว่าพนักงานอัยการเนี่ยในเรื่องของการรับของโจรเนี่ยฟ้องเรื่องของรับของโจรก่อนที่ศาลลำพูนเนี่ยนะครับเนาะถามว่าเฮ้ยเพิ่งจับตัวไอ้คนลักทรัพย์ได้เนี่ยซึ่งจำคุกสองปีไอ้จำคุกสามปีเนี่ยจะฟ้องนายคนที่ลักทรัพย์เนี่ยกับศาลลำพูนซึ่งมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีอำนาจในการชำระฐานความผิดในโทษห้าปีซึ่งสูงกว่าเนี่ยได้ไหมคำตอบคือฟ้องไอ้คนลักทรัพย์เนี่ยในศาลลำพูนก็ได้นะครับก็แล้วแต่ว่าศาลไหนนะฮะที่มีอำนาจในการชำระฐานความผิดที่มีโทษสูงกว่านะครับ อ่ะอย่างที่บอกไปครับอาจจะเป็นความผิด ที่มีผู้กระทำความผิดคนเดียวซึ่งผิดหลายฐานก็ได้หรืออาจจะหลายคนหลายฐานเกี่ยวพันกันนะครับอาจจะฐานเดียวหรือหลายฐานก็ได้นะครับเนาะจะฟ้องทุกคดีหรือฟ้องผู้กระทำความผิดทุกคนต่อศาลเดียวที่มีอำนาจในการชำระฐาน ชำระฐานความผิดในโทษที่สูงกว่าก็ได้อย่างเช่นในดำนะฮะลักทรัพย์ในขาวในเวลากลางคืนที่เชียงใหม่นำทรัพย์ไปขายให้กับนายชั่วที่เชียงรายเนี่ยซึ่งเป็นความผิดต่อเนื่องเนี่ยนะครับในขาวเนี่ยร้องทุกข์นะฮะซึ่งเป็นเจ้าของทรัพย์เนี่ยร้องทุกข์ในที่เชียงใหม่ พนักงานสอบสวนที่เชียงใหม่เนี่ยซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบเนี่ยก็ทำการทำสำนวนส่งอัยการให้อัยการสั่งฟ้องที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่ต่อมาครับ ศาลเนี่ยก็จับกลุ่มในนายชั่วในชั่วนี่คือใครนะจ๊ะในชั่วนี่คือคนรับของโจรเนาะได้ที่เชียงรายเนี่ยแบบนี้อัยการที่เชียงใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะฟ้องในชั่วนะครับเนาะซึ่งเป็นคนรับของโจรเนี่ยนะครับที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้เพราะศาลจังหวัดเชียงใหม่นั้นชำระฐานความผิดโทษฐานลักทรัพย์ในเวลากลางคืนเนี่ยซึ่งมีโทษเจ็ดปีซึ่งมากกว่ารับของโจรซึ่งมีโทษห้าปีนั่นเองนะครับนะหวังว่าจะไม่งงกันนะ นะครับเนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับการพูดในเรื่องของเนื้อหาเดี๋ยวเราไปลุยข้อสอบกันนะจ๊ะถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะกดติดตามให้กับพี่หมอด้วยไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ